อไปบล็อกสมยาวเลยนะห้าหกรอบก,อนะก็พอเนาะเียบตัวเก็บ Y L มัมบชชิชา We สลับสองนีว We m o v i มาเล็กเกก,กิรบเป็นเก็บ Y ลงหลังมัมชชิชา เล็กคือขึ้นไปด้านหน้าครับสิงเก,กิลดาโบลเก็บไว้ลงหลังเองมัมโบชิชา We step เ,เล็กคือขึ้นมาด้านหน้าจากเปิ้ลเคอเก็บไว้ลงหลังโอ้โหมัมโบชิชา We step นี่เดีวยวเล็กคือซิกได้เปนะเก็บไว้ขึ้นไป มัมโบช่วีสเต็ p เลคเกอร์ซิเกอตเดบเพิร์คับซิงเกิลดับโบลต่อไปครับเก็บไว้ด้านหลังจ้าสวยงามมัมโบช่า We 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 เลคเกอร์ซิเกตเดาเพิร์คับเก็บไว้แอลแบ๊ก